สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำกิจกรรม พ่อค้าขายอาหารนะครับ เน้นว่า สินค้าที่เราไปขายเนี่ย เป็นสินค้าประเภท อาหารนะครับ เพื่อให้ได้ trade point ซึ่งเกมก็ มีรางวัล ที่เราทำแต้มได้สะสมไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าสิบ ล้าน point ของเขา แต่ผมทำ ทำไปทำมาก็เกินไปดีแล้วครับ ก็จะได้เคลียร์ไป เพราะว่า เราจะได้ไปทำอย่างอื่นนะ แต่คนที่เขามุ่งมั่นจะทำโอ้ อันดับหนึ่งเขาต้อง สองพันแปดร้อย ล้านเลย ก็ทำได้ไงก็ไม่รู้นะ ก็ รางวัลนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็น ส่วนประกอบที่ใช้ ทำเรือระดับ สิบหก นะ เรือระดับ สิบหก ก็ ตอนนี้ ล่าสุดเขาก็เป็นระดับ สิบแปด แล้วล่ะครับ ที่ออกมาใหม่ ก็ เรือเราจำเป็นต้องสร้างให้ได้เรือที่ความจุ ความทนทาน ความเร็วที่ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีผลต่อการ ค้าขายการต่อสู้ หลายๆอย่างเลยครับ เรือเป็นสิ่งสำคัญมากๆในเกมนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์ต่อเรือระดับ สิบหก ก็ ถือว่า ดีเลยนะครับ ส่วนของรางวัลประกอบที่ก็คือพวกเหรียญ เหรียญทอง เหรียญอะไรที่ใช้อัปเกรดตัวละครก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าตัวละครเราอัปเกรดไม่ได้มันก็ตัน ไปไปไหนไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ เราพัฒนาให้ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทีนี้จะมา แนะนำว่า ถ้าจะทำแต้ม ตามที่รู้อยู่นะครับ หรือว่า ผมก็ไม่ได้ทำแต้มได้ระดับสูงอะไรมาก แต่ว่า ถ้าจะแนะนำได้ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ หรือผู้เล่นสามารถ เล่นกันได้ง่ายๆ ของที่อยู่ในเมือง เวเรนคูดกับเมืองเมอรินดาเนี่ยฮะ ที่เป็นอาหาร ผมแนะนำเลยว่าถ้าเรามาได้เนี่ย เราสามารถ ซื้อ นั่นก็คือแคคตัสนะครับ อาหาร ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด จะมีจำนวน สองสามร้อย มีจำนวนมากนะครับ เมืองนี้ก็เหมือนกัน เมริดา ก็จะมีแคคตัสเหมือนกัน อ่า ตัวนี้ตัวหลักเลยนะครับ ที่เรา นำไปซื้อไปขายเนี่ย โดยการที่ว่าเราไปซื้อขายก็ ยิ่งไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ขาย ระยะทางไกลก็ได้ trade point ได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแหล่งที่เขาต้องการเลยก็ ดีเลยเมืองเมืองไหนที่เราต้องการก็จะดีมากๆเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าสินค้าพวก อาหารธรรมดาที่ไม่ได้เป็น สินค้าหายากเฉพาะเจาะจงจะขายไม่ได้นะครับ ขายได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็หลัก ที่ได้เป็น trade point มันก็จะได้ต่ำลงนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ตัวตัวแรกๆเลย แต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่สามารถมาถึงเมลิเอ่อมาถึงแคริบเบียนนี้ได้ เมดิเตอร์เรเนียนก็มีนะครับ ก็คือเมืองเนเปิล เมืองเนเปิลก็คือพาสต้าเนี่ยครับ สามารถประมาณ ห้าร้อย เหมือนกัน ราคากับเมืองไซราคัส มันก็มี พาสต้าเหมือนกัน ก็เป็นสองตัวหลักที่ ควรจะหาซื้อ ไปขาย แล้วก็ ขึ้นมาทางเหนือก็มีสำหรับ ผู้เล่นที่ หาสินค้า ระยะไกลๆไม่ได้ ก็อยู่ในยุโรปเนี่ยก็จะมีที่หนึ่งก็คือที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ มีปลาเฮลิ่ง ราคาก็ เกือบเกือบ ห้าร้อยเหมือนกัน แล้วก็เอาไปขายที่ไกลๆ ก็จะได้ trade point ที่ดีขึ้นนะ ลองลองดูนะครับ แล้วก็ส่วนที่ยากเป็นสินค้าพวกอาหารที่ยากเนี่ย สำหรับมือที่มีเลเวลสูงสูงมือโปรอ่า เอามา ดูตัวนี้เลย ที่ทาง ทวีป ออสเตรเลียนะครับ อ่าก็จะมี kangaroo meat อ่าเนื้อจิงโจ้นี่แหละครับ ก็ขายเอามาขายที่ยุโรป หรือมาฝั่งแคริบเบียนก็ได้ราคาดีนะครับ เมืองคาตาตูวา เมือง กาลาลิสก็มีนะครับ แล้วก็เมืองปลายสุดเลย ฮอเบิร์ต ก็มี เนื้อจิงโจ้ แต่ว่าต้องเลเวลสูงหน่อยนะครับ แล้วก็มีพลังโต้คลื่นตรงนี้น่าจะ หนึ่งร้อยสิบ นะ ที่จะมาได้นะครับ แล้วถ้าคนที่มาเล่นทางฝั่งจีนทางญี่ปุ่นก็จะมี ที่เมืองญี่ปุ่น จะมี นี่โซบะ นะ อาหารโซบะ ก็ได้ราคาดี ซื้อมาขายไกลๆ เมืองเอโดะก็จะมีมะเขือ นะ eggplant นะมะเขือม่วง เอาไปขายได้ สินค้าประเภทอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราได้สินค้าเฉพาะเจาะจง เราก็จะได้ trade point แล้วก็ได้ คะแนนการค้าขายสำหรับ mage เพิ่มขึ้นมาเยอะด้วย ลองดูนะครับ สำหรับ ทาง อินเดียผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เครื่องเทศนะ ก็ทางอาหรับ โยเกิร์ตนี่เป็น luxury ไม่ใช่อาหาร เอ่ออย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับ อาหารเนี่ย ถ้าเป็นพวก เบคอนเป็นแฮม ถ้าทำจากเนื้อหมู เอามาขาย เอามาขายย่านที่เป็น อาหรับไม่ได้นะครับ เป็นสินค้าต้องห้าม พวกเนื้อหมูเอามาขายไม่ได้นะครับ ก็เป็นข้อจำกัด ของเกมตามความเป็นจริงนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่าน ขายสินค้าได้เยอะๆ หรือใครอยากจะทำแต้มได้สูงๆ ก็ลองดูเลยนะครับ สำหรับผมก็คิดว่าพอละ ได้แต้มสะสมจนครบแล้ว ทำอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ